สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ยายไหมก็พามาเดินเล่นที่ไร่สวนอินทผลัมค่ะ ที่ชลบุรีค่ะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่มารีและน้องสาวยายไหมค่ะ ที่ พามาชม สวนอินทผลัมค่ะ แต่คลิปนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ถ่ายไว้หลายเดือนแล้วค่ะยายไหมลืมมาลงค่ะเพื่อนๆ ช่วงที่อินทผลัมเป็นลูกดกๆช่วงนั้นค่ะ ที่ผ่านมาหลายเดือนแล้วค่ะ สะอ่อนนะพี่น้องนะดกหลายดกเหลือเกินค่ะยายไหมก็ชอบชอบค่ะ ทานนี่อร่อยมากค่ะ พันบาฮีนี่อร่อยจริงๆค่ะ หวานกรอบ กินแล้วชื่นใจค่ะพี่น้อง ราคาก็ไม่แรงมากเท่าไหร่พอพอจะแตะต้องได้ค่ะ ขอบคุณเจ้าของสวนด้วยนะคะ เจ้าของสวนใจดีมากๆค่ะ เป็นกันเองค่ะ ดูชมต้นไปค่ะ ต้นสวยๆงามๆค่ะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ยายไหมลงคลิปไปแล้วค่ะ ลูกดกๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ก็มาชมวิวเพลินๆเท่านั้นแหละค่ะ พาชมต้น อินทผลัมสวยๆค่ะ ยายไหมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ไม่ว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าน่ารักทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้มาชมบรรยากาศ สวนอินทผลัมค่ะ ที่ชลบุรีนะคะ ขอบคุณพี่มารีขอบคุณน้องสาวยายไหม ยายไหมก็พาชมเพลินๆค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ